คนหน้าเหมือนลิง วิวัฒนาการของคน คนมาจากลิง ลิงชิมแปนซี แล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ฮะ หน้าเปลี่ยน ต่อมาก็กลายเป็นคนหน้าเหมือนลิงค่ะ ความลับของสิ่งมีชีวิต The Secret of Life โลกของวิทยาศาสตร์ ของสิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการ ในก็มีของที่งูดอง เด็กๆ มาเที่ยวกันนะคะ นิทรรศการ แล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ฮะ หน้าเปลี่ยน ต่อมาก็กลายเป็นคนหน้าเหมือนลิงค่ะ พัฒนาการเบื้องหลัง สายพันธุ์มนุษย์ มนุษย์แอนเทอรัลในยุคน้ำแข็ง มนุษย์ยุคน้ำแข็ง เด็กๆ มาเสียงดัง เด็กๆ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ อาณาจักรของสิ่งมีชีวิต ถอดรหัสความลับ เสียงดัง ถอดรหัสความลับของสิ่งมีชีวิต เทคโนโลยี DNA ช่วยคุณได้ มีให้เอาหน้าไปใส่ตรงนั้น ลายพิมพ์ DNA สำหรับอนาคต